เห็นข้าวกำลังจะเข้าเม่า พูดไปก็คิดถึงข้าวเม่าเนาะ สำหรับวันนี้ก็จะมีภาคเช้าเราจะเป็นพิธีมอบตัวเป็นศิษย์ กตัญญูบูชาครู นะภาคเช้า แล้วก็ส่วนภาคบ่ายนี้จะไม่ได้เจอพระอาจารย์เพราะว่าจะเป็นท่านพระอาจารย์ อนุวัฒน์กับพระอาจารย์ที่ท่านมาพิเศษจากอำเภอกันทรม ท่านจะมา ขอร่วมแจมด้วย พูดง่าย ก็เหมือนกับพวกเราทานข้าวแหละถ้าทานข้าวกับป่นมันก็ไม่อร่อยต้องมีผักด้วยใช่ไหมต้องมีซดต้มยำด้วยถึงจะอร่อยใช่ไหม ก็เป็นอย่างนั้น นักเรียนทั้งหมดที่นั่งตรงนี้สายชั้นม.ไหนบ้างลูก ใครม.4 ยกมือ ใครสายม.5 ม.5 ยกมือหน่อยม.6 พี่ม.6 ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่